สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา วันที่ สิบห้า เดือนเก้าปีหกแปดนะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้ว นะงวดที่แล้วสามตัวบน หนึ่งแปดแปด สองตัวล่าง ศูนย์หนึ่ง จบเลย ไม่เข้าเลยทุกคน งวดที่แล้วนี่ผมได้เจ็ดแปดเก้านะเอาเก้ากับเจ็ด แปดไม่ได้เอา ไม่มาเลยนะ ไม่มาเลยเนาะอ่ะขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่เลขศูนย์มาสามตัวเลยนะศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดแปด เอาใหม่ทุกคน แก้มือใหม่ หวยลาวพัฒนานะครับเป็นวันนี้ก็จะเป็นเลขศูนย์นะ ศูนย์กับหนึ่ง นะ ศูนย์กับหนึ่ง ต้องเหลือมานะ งวดที่แล้วศูนย์สามตัวนะมาศูนย์สามตัวแล้วก็หนึ่ง นะคิดเหมือนกันไหม คิดเหมือนกันไหมว่าศูนย์กับหนึ่งต้องเหลือมา ถ้าคิดเหมือนกันเราค่อยตามนะครับผม ก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกนะครับตัวกัน ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สองนะครับผม เน้นที่ศูนย์เลยเนาะ ตัวนี้นะครับก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับผม ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกแล้วก็หนึ่งเจ็ด หวยลาวพัฒนาสองตัว ก็จบไปแล้วขอให้มาละกัน นะต้องเหลือมานะ ผมผมคิดว่าน่าจะเหลือมาแหละศูนย์กับหนึ่งเนี่ย ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับผม ศูนย์แปดเจ็ด สามตัวก็เน้นที่ศูนย์นะครับ ขอให้มาละกัน เอ่อฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ